ลูกรีวิวนะคะวันนี้โปรค่าส่ง9บาทราคาเดียวเลยค่ะพี่โอนพร้อมกับค่าของได้เลยจะมีแค่ลูกค้าที่สั่งให้ส่งลาลามูฟเนาะแล้วกับลูกค้าไปนิ่มซี่เสงอันนี้จะขออนุญาตให้ลูกค้าสำรองจ่ายปลายทางไปก่อนเพราะว่านะแม่อย่างนิ่มซี่เสงอะต้นทางคือนิ่มซี่เสงเขาเป็นขนส่งที่เขาไม่ได้มีระเบียบตายตัวในการคิดค่าส่งนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้ลูกค้าสำรองจ่ายไปก่อนเนาะแม่เนาะแล้วก็ได้บิลจ่ายบิลไปเท่าไหร่แม่สามารถเอาบิลส่งต่อมาหาน้องแอดมินหลังบ้านได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะประสานงานคืนยอดค่าขนส่งให้โอ้ไซเบอร์1เหลือค่ะพี่ทัศวุฒิปักปักปัก เช็คปักเช็คปัก หาค่าขนส่งลูกค้าวันนี้9บาททุกขนส่งพี่สาว ติดไหมติดไหม อ่ะตัวแรก4541ดอกจันอันนี้ทำโปรให้ 1,900 บาททั้งล็อตเลยแม่วันนี้มาทำโปรให้451ไอ้454คืออะไรอันเนี้ยเป็น feel เสื้อกีฬาพี่เสื้อกีฬาแจ็คเก็ตกีฬารวมกันนะคะเสื้อกีฬาแจ็คเก็ตกีฬารวมกันลูกค้าผ้าวอร์มผ้าไนล่อนลูกค้าขานะคะตัวเนี้ยจัดโปรให้ทั้งล็อตเลยนะอาจจะมีติดเหมือนกึ่งหนาพวกงาน outdoor ไปแคมป์อย่างเงี้ยค่ะพี่มันจะมีบางตัวที่เขาบุ fleece ด้านในเหมือนตัวนี้ นะ feel งาน outdoor แบบนี้นะ feel งาน outdoor แบบนี้พี่ผ้าสะท้อนน้ำ fleece ด้านในให้อุ่นนะมันจะมีแจ็คเก็ตแนวเนี้ยปนด้วยคือทุกอย่างเลยที่เป็นชิ้นบนแจ็คเก็ตกีฬาเสื้อกีฬารุ่นนี้ โปรให้ 1,900 บาททั้งล็อตแม่4541ดอกจันโปร 1,900 บาทไม่พอนี่ลูกค้าให้ดูของก่อนนะวันนี้ถ้าใครจะ F ลูกใหม่หรือลูกรีวิวค่าส่งเท่ากันหมด9บาทพี่เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นลูกค้าเนี่ยแจ็คเก็ตแนวกีฬาประมาณนี้ใส่จ็อกกิ้งใส่ออกกำลังกายใส่คลุมกันแดดกันลมกัน UV ได้หมดเลยอันนี้ของพูม่าลูกค้า นะคะ ของพูม่าค่ะ โอ้โห อาดิดาสจ้ะ นะคะอาดิดาส และด้านหลังลูกค้าเนี่ย camping outdoor ของโคลัมเบียจ้ะ ค่าส่ง9บาทพี่สาววันนี้9บาทตลอดสายนะคะสั่ง100ลูก1,000ลูกก็9บาทค่าส่งคุ้มมากนะคะลูกค้าอุ๊ยอันนี้ของ Under Armour ค่ะนี่ Under Armour ค่ะน้องพลอยแจ้งแล้วนะแม่มีทั้งหนามีทั้งบางคล้ากันไปนะคะคุณพี่แต่เนื้อหนาสำหรับหนูมันไม่ได้หนามากมันแค่เหมือนมีซับข้างในนิดเดียวมีซับข้างในนิดเดียวลูกค้าลองดูงานหน้าจอได้เลยดูงานจริงที่โชว์ได้เลยโอเนวี่ค่ะ นะคะ feel เสื้อคลุมกีฬามันเป็นงานไนล่อนนะคะ top ลูกค้าไนล่อน top มันจะเป็นงานรวมแนวกีฬานะคะท่อนบนนะคะลูกค้า ใส่เป็นแจ็คเก็ตคลุมก็ได้คลุมกันดงกันแดดขี่มอเตอร์ไซค์ได้หมดเลยลูกค้านะคะ
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสค่ะอันนี้ให้ 1,900 ทั้งล็อตพี่ขาเดี๋ยวหนูให้รหัส CF นะคะ ลูกรีวิวใช่ไหมลูกก้อนที่หนูโชว์ออ่าง01ค่ะออ่าง01ค่ะพี่ค่าส่ง9บาทหรือใครอยากได้ก้อนใหม่ราคา 1,900 เหมือนกันเฉพาะวันนี้นะ ค่าส่ง9บาทพี่ รีวิวไปแล้วค่ะพี่ ก้อนใหม่ละรหัสอะไรออ่าง11ค่ะพี่ประมาณกี่ตัวอันนี้หนูตีให้อยู่ประมาณ ชั่งน้ำหนักก่อน ชั่งน้ำหนักก่อน น่าจะถึง100พี่เกิน100นะคะประมาณ100ต้นๆประมาณนี้ ประมาณ100ตัวอ่ะตีง่ายๆพี่ขาเอาก้อนใหม่ได้ไหมออ่าง11เอาก้อนใหม่ได้ไหมออ่าง11ลูกใหม่เอาไปเปิดลุ้นได้ออ่าง11หนูให้ราคา 1,900 เท่ากันทั้งล็อตวันนี้ถ้าพี่สาวโอนยอดเลยนะค่าส่งแค่9บาทพี่ค่าส่งแค่9บาทเท่านั้นหนูเอาแค่นี้นะคะได้2ต่อเลยนะได้โปร2ต่อนี้ของเคิร์กแลนด์แม่นี่เคิร์กแลนด์ค่ะ นะ feel กัน UV เลยใครเอาก้อนใหม่ออ่าง11ได้เลยสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยลิซ่าแพนด้าค่าส่ง9บาทรวมค่ะพี่ค่ะทุกรายการ ทุกรายการราคาเต็มราคาโปรวันนี้ให้ค่าส่ง9บาทหมดเลยพี่นะคะทุกงานเลยรวมถึงคริสต์มาสเมื่อเช้าด้วยคริสต์มาสมาใหม่เมื่อเช้าเลยลูกละ 4,200 ก็ค่าส่ง9บาท KWE Fujiyama Ghost FJ Panda Blue Red King นะคะป้ายหมี US วันนี้ราคาค่าส่ง9บาททุกรายการค่ะเข้าร่วมโปร9บาททุกรายการลูกค้า นะคะมาได้เลยมาได้เลยมาเอาได้เลยลูกค้าเล็งตัวไหนไว้วันนี้ค่าส่ง9บาทพี่บางตัวจัดราคาโปรเข้าเดือนกันยาราคาโปรด้วยก็ได้เหมือนกันมาเอาไปเถอะวันนี้คุ้มนะคะอย่างตัวเนี้ยราคาเต็มๆราคาเท่าไหร่น้องฟ้า 3,500 นะคะตัวเนี้ยราคาเต็มๆ 3,500 นะพี่แนวสปอร์ตราคาถูกๆไม่มีอีกแล้วตัวเนี้ยเหลือแค่ 1,900 ค่าส่งวันนี้ถ้าวันเดียว9บาทวันนี้วันเดียว9บาทพี่คุ้มมากเอาไว้มีติดกักนิดหนึ่งมีติดกักมาตัวหนึ่งเพิ่งเจอลูกค้า แนวเหมือนกึ่งผ้าวอร์มเหมือนกันนะ เหมือนกึ่งผ้าวอร์มอุ้ยนี่ Under Armour สวยมากนี่ลูกค้า Under Armour ค่ะนะออ่าง11ได้เลย45โลค่ะพี่ 45 กิโลนะมีทั้งหนามีทั้งบางคะกันเนี่ยอย่างตัวเนี้ยจะหนาขึ้นมานิดนึงพี่เหมือนเป็น feel พวก camping อ่ะเดินป่า นะคะ B4541 ดอกจันค่ะพี่เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยตัวเนี้ยตัวหนาตัวหนาหนาแบบนี้หนาหนาประมาณนี้หนาแบบบุข้างในหน่อยค่ะพี่หนาแบบบุข้างในหน่อยนะคะแบบไม่บุเลยก็มีเห็นไหมทั้งหนาทั้งบางนะพี่นะหนาบางค้ากันแต่ตัวหนาพลอยว่าหนาไม่เยอะแม่อ้าวเดี๋ยวให้ดูอุ้ยโคลัมเบียตัวที่สองค่ะพี่แรงมาก แรงมาก
เยอะแล้ว
จริงเหรอออกหลายตัวเหรอ
ห้า
เอาออกหลายตัวแล้วเหรอ
ใช่
ป้ายแพนด้าเป็นงานจีนค่ะพี่ใช่ใช่เปิดกางเกงขายาวผู้หญิงไหมพี่ แม่หมูแม่น้องพิมพ์ได้เลยเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้หวัดดีค่ะวันนี้ไม่เปิดงานเด็กพี่งานเด็กมีวันนี้พลอยมีเอาตัวโปรมาให้ดูด้วยตัวโปรพันเท่าไหร่เอง1,950นะคะเยอะเลยแม่โปรเดือนนี้ที่ว่าเพิ่งอัปเดตเข้าไปใหม่วันนี้หน้าเพจนี่ Under Armour เข้าร่วมโปรค่าส่ง9บาทหมดลูกค้าเข้าค่าส่ง9บาททุก รายการค่ะขอแค่พี่ๆโอนยอดซื้อกันภายในวันนี้วันเดียวนะลูกค้าซื้อกันวันนี้วันเดียวนะลูกค้าค่ะถ้าใครไม่ทันรอบส่งวันนี้จริงๆไม่เป็นไรลูกค้าคือค่าส่ง9บาทก็คือ นิ่มด้วยนิ่มซี่เสงวันพรุ่งนี้ก็ได้โปรค่าส่ง9บาทเหมือนกันลูกค้า ทุกขนส่งเลยพี่นะคะ น้องเซลล์เขาจะดูให้ว่าของลูกค้าไปขนส่งไหนได้บ้างนะคะแต่พี่สาวจ่ายแค่9บาทเอาให้ส่งถึงบ้านด้วยเอาให้ส่งถึงบ้านด้วย
9 บาท
9บาท9บาทเท่านั้นลูกค้านะคะแนวกีฬาแบบนี้
อุ้ย
4541 ดอกจันมาให้โปรทั้งล็อต
จอแดนแล้ว
1,900 นะคะลูกค้าขาคุ้มๆประมาณนี้ใครอยากได้ลูกใหม่ออ่างอะไรออ่าง11ค่ะพี่โอเนวีค่ะอันนี้ก็ feel เหมือนกัน UV ได้อยู่นะพี่ นะ feel กัน UV ได้อยู่นะพี่สาวอยากดูคาร์เบเตอร์คอกลมได้เลยได้เลยนะเอาของแพนด้าไหม แพนด้า 003J อยากดูของแพนด้าไหมคะพี่ เดี๋ยวหนูเบิกแพนด้ามาเปิดให้วันนี้ ค่าส่ง9บาทอะพี่เอาให้คุ้มนะอะไรก็ได้พี่ซื้อไปเลย10ลูก20ลูกได้เลยหนูก็เอาแค่ลูกละ9บาทนะคะถ้ามารับเองมีส่วนลดให้ค่ะพี่มีส่วนลดให้ลูกเล็กลูกใหญ่ส่วนลดจะไม่เท่ากันนะลูกค้าออ่าง11ออ่าง11อ่ะแบ่งคู่น้องแพรโชว์คู่กับพี่เลยสองฝั่งเลยอ่ะนะคะออ่าง11ลูกค้า นะคะแจ็คเก็ตกีฬาแจ็คเก็ตกีฬา โอเคดีมากเบิกเลยจ้า นะคะเดี๋ยวเปิดตัวคอกลมแพนด้าให้ลูกค้า เดี๋ยวเปิดตัวคอกลมแพนด้าให้แจ็คเก็ตกีฬารุ่นนี้นะคะค้าหนาค้าบางนะลูกค้า รหัส CF ออ่าง11 ค่ะพี่ 1,900 บาท ถ้า F วันนี้โอนวันนี้ค่าส่งแค่ 9 บาทนะ ลูกค้าค่าส่งแค่ 9 บาทเลยค่ะพี่ จ่ายแค่นี้รอรับของสบายๆอยู่ที่บ้านได้เลย มาลูกค้าขนเป็ดไม่มีของเลยพี่สุชาวดี ตอนนี้กำลังไปหามาให้อยู่อีกพี่นะคะ ไปแย่งชิงกับงานญี่ปุ่นอยู่ลงญี่ปุ่นตอนนี้เขาไม่ให้ของเลยอ่ะเขาคือหนูเราได้มาราคาแบบราคาเจ้าเดียวไงพี่ KWE หนูเป็นเจ้าเดียวในไทยเลยอะพี่